ทิ้งก่อน 30 นาทีนะคะ สีเดิมสีประจำ ทำแล้วปังแม่บอก ทำแล้วปังทำแล้วเฮง แบ่งกันกินใช่ไหมคะ ขนมเยอะแยะแม่กินได้เลย
ใช่อร่อยรอบนี้มาขนมเยอะ
<laughs> เปลี่ยนด้วยรอบที่แล้วเป็นขนมไทย แต่รอบนี้เป็นขนมแบบวัยรุ่นหน่อย
ร้านนี้ของกินเยอะ
<laughs> นี่ทุกคน คนเดิม คนประจำ สีเดิม สีประจำลูกค้าทำแล้วมันเฮงใช่ไหมแม่
ใช่แล้ว
ทำแล้วมันถูกหวยทำแล้วมันรวยก็ใช้สีเดิมตลอด แต่รอบนี้เราไม่ได้ฟอกนะทุกคนเติมสีเฉยๆเพราะว่า แม่เขายังไม่อยากฟอกโคนโคนมันยังไม่ค่อยยาว เดี๋ยวรอบหน้าค่อยฟอก เว้นอีกสัก3 เดือนก็ได้ค่อยมาฟอก สีคือจึ้งมาก พี่ซูมมาได้เลยนี่ คนที่ถ่ายก็คือน้องของลูกค้านะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานคนเดียวเราไม่มีใครช่วย ใช้หมด ใช้หมดไม่สน ลูกใครผัวใครเมียใคร วันนี้เสร็จงานแล้วทุกคนเดี๋ยวจะออกไปตอแหลแล้วเพราะว่าลูกค้าติดโควิดมาไม่ได้ ก็เลยว่าจะออกไปหากันกินขนมจีนบุฟเฟ่ต์ดีกว่า พี่ซูมมาตรงนี้เลยซูมมาตรงมือเลย นี่ทุกคนสีสวยมาก มันเป็นออก ชมพูเชอรี่เชอรี่นะเนี่ยสีอะ นี่สีเดิมสีประจำ ถูกใจนะแม่ แต่ฟอกบ่อยผมไม่เสียเนาะ
ไม่
ผมยังหนายังยาวเหมือนเดิม ทำแล้วปังจริงนะทุกคน แม่ก็ถูกหวยบ่อยเด้อ แต่สีมันอยู่ที่คนด้วยเนาะถูกโฉลกไม่ถูกโฉลกของหนูว่าถูกโฉลกกับสีดำ เพศผม ยาวมาก อยากทำสำรองคิวมานะทุกคน add ไลน์ก็ได้นะ add ไลน์ช่างจะตอบเร็วหน่อยนึงแต่ว่าถ้าทักข้อความอาจจะไม่ค่อยตอบ เพราะว่าข้อความมันเยอะมากคนทักมามันตอบไม่ทันมันดันกันลงอ่ะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆ สวยมาก เงาวิ้งวิ้ง สีเงาวับเลย
อืม
สวยเนาะสวยไหมแม่
สวย
เนี่ยเรียกเขาว่าแม่อีกละ
<laughs>
<laughs> เรียกทุกคนแม่หมด สวยแล้วค่ะ น้องแมวเห็นสีผมใหม่ละ
ไปช่วย แปะแบบไว้ก่อน
ดำตัดชมพูมันสวยเนาะ ที่จริงไม่
แบบนี้ใช่ไหมกุชชี่สตาร์
ค่ะ ใช่ใช่อย่างหนูอยากได้ใบนี้
แปะไว้ก่อนเดี๋ยวช่วย
แม่ถามให้หน่อยนะเผื่อเจอ
ไม่ต้องห่วงว่าของ
ผมนุ่มมาก หนูดูไม่เป็น ถูกใจนะคะ
สวยมาก
สวยงาม
สวยงาม
ได้
ได้ขนม
มาก
ขนมกลับบ้าน
กลับบ้านอีก
ๆ
ด้วย
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่
มาที
เอา
ะ
ไรก็
ไปได้เลยนะกับขนมนี่ด้วยเพี่เอาไปด้วยไปกินในรถ
จ้า ขอ
อ๋อขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอบหน้าซื้อลูกชุบเจ้าดังเจ้าอร่อยมาฝาก
ขอบคุณค่ะ ได้ได้ค่ะ ขอให้หนูได้แฟนแบบนี้นะได้แฟนแบบแม่นี่นะ ไปอะไรนะเขาเรียกนะไปขอพรกับอะไรนะ พระแม่อุมาเอ้ยพระแม่ลักษมียังไม่ได้เลยเนี่ย
เอาลงอ๋ออยู่ ไม้อยู่ข้างใน
อะไรคะ
อยู่ใน
ลืมของเหรอ
หนูพิงไว้ฝั่งหน้าต่าง
อ๋อ
ค่าจ้างแพงนะคนเนี้ย
<laughs> สี่ชุดสี่ผม คือได้มาก
ไป
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาใหม่